เคยรู้สึกแบบง่วงมากๆ หลังกินข้าวเที่ยงไหมคะ อาการยอดฮิตเลย หนังท้องตึง หนังตาหย่อน จนหลายคนแบบอยากจะหาที่งีบสักแป๊บหนึ่งเนอะเหมือนวัฒนธรรมเซียสตาอีกของสเปน หรือ ในเวียดนามก็มีนะคะ แต่ว่าเรื่องงีบเนี่ย พอเรามาดูข้อมูลที่เรามีทั้งงานวิจัย เรื่องวัฒนธรรม อ๋อมันกลับซับซ้อนกว่าที่เราคิดฮะ เหมือนเป็นดาบสองคมเลยค่ะ มีทั้งประโยชน์ดีๆ แล้วก็ความเสี่ยงที่ต้องระวังด้วย วันนี้เราเลยจะมาชวนเจาะลึกข้อมูลพวกนี้กันค่ะ จะได้เห็นภาพชัดๆว่า ตกลงไอการงีบกลางวันเนี่ย มันส่งผลกับเรายังไงกันแน่
ครับ คือไอ้ความง่วงหลังมื้อเที่ยงเนี่ย มันมีที่มาที่ไปทางชีววิทยานะครับ พอกินอาหารเข้าไป โดยเฉพาะพวกคาร์โบไฮเดรต น้ำตาลกลูโคสในเลือดมันก็สูงขึ้น มันอาจจะไปกระทบเซลล์สมองส่วนที่สร้างสารที่ชื่อออเร็กซินนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันช่วยให้เราตื่นตัว พอการทำงานมันลดลง เราก็เลยรู้สึกเพลียๆอยากพักผ่อน แล้วก็ยังมีเรื่องของกรดอะมิโนทริปโตเฟนในอาหารอีก ที่ร่างกายเราเอาไปเปลี่ยนเป็นเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนที่ทำให้ง่วงได้เหมือนกันครับ
โอ้โห มีเรื่องฮอร์โมนมาเกี่ยวด้วย
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มันมีกลไกพื้นฐานเรื่องการนอนด้วย คืออย่างแรกเลย แรงกดดันการนอนหรือ sleep pressure มาจากสารที่ชื่ออะดีโนซีนที่มันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนเราตื่น บวกกับจังหวะเซอร์คาเดียนหรือนาฬิกาชีวภาพของเราที่ ปกติช่วงบ่ายๆเนี่ยพลังงานเราจะ drop ลงตามธรรมชาติพอดี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นเรื่องของร่างกายเราเองเลย ที่มีจังหวะอยากพักช่วงบ่ายๆ แล้วอย่างเรื่องวัฒนธรรมเซียสตาหรือที่เวียดนามเขาพักกลางวันกันยาวๆล่ะคะ อันนี้มันเกี่ยวกับชีววิทยาด้วยไหม หรือแค่เพราะอากาศร้อน
ก็น่าจะผสมผสมกันไปนะครับ อากาศร้อนก็ทำให้เพลียอยู่แล้ว แล้วพอดีมันตรงกับช่วงที่จังหวะร่างกายอ่อนล้าพอดีด้วย การพักผ่อนช่วงนั้นก็เลย สมเหตุสมผลทางวัฒนธรรมไป มีคนเล่าเหมือนกันนะครับ ชาวต่างชาติไปทำงานเวียดนาม ตอนแรกก็แปลกใจ
แปลกใจที่เห็นคนนอนในออฟฟิศเหรอคะ
ใช่ครับ แต่พอเขาได้ลองงีบเองบ้าง ก็พบว่ามันช่วยให้ตอนบ่ายทำงานได้ดีขึ้นจริง ๆ
พอเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงง่วง ทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่งบ้าง ประโยชน์ของการงีบที่งานวิจัยเขายืนยันมาแล้วมีอะไรบ้างคะ
ครับ ประโยชน์หลักๆ ที่เจอกันเยอะๆ เลยนะ คือช่วยให้ตื่นตัว ลดความง่วง แล้วก็เรื่องสมาธิความจำระยะสั้นดีขึ้น การตัดสินใจดีขึ้น มีสิ่งที่เรียกว่า cognitive flexibility หรือความยืดหยุ่นทางความคิด คือแบบว่าสลับงานปรับตัวได้คล่องขึ้น ควบคุมอารมณ์ดีขึ้น ลดเครียด แล้วก็ อาจจะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันด้วย โดยเฉพาะในคนที่อดนอนมา
เรื่องความจำนี่น่าสนใจค่ะ มันช่วยยังไงนะคะ
ครับ คือการงีบเนี่ยมันช่วยให้ข้อมูลที่เราเพิ่งเรียนรู้ไปมันแข็งแรงขึ้น จำได้ดีขึ้น เรียกว่า memory consolidation ช่วงที่เราหลับลึกหรือ slow wave sleep เนี่ยจะสำคัญกับความจำพวกข้อเท็จจริง ส่วนช่วงหลับ N2 ที่มีคลื่นสมอง sleep spindles อันนั้นจะช่วยเรื่องทักษะความจำแบบอื่น ๆ ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วเรื่องประสิทธิภาพล่ะคะ เห็นว่าระยะเวลางีบก็สำคัญ
ใช่เลยครับสำคัญมาก มีการศึกษาบอกว่าการงีบสั้นๆ แบบ power nap
Power nap
ครับ แค่ 10-20 นาทีเนี่ยดีที่สุดเลย ได้ความสดชื่นเร็ว แล้วก็ไม่ค่อยมีอาการงัวเงียหลังตื่น หรือ sleep inertia เหมือนเวลาเรางีบนานๆ ไปเป็นครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่ง อันนั้นอาจจะลงไปถึงช่วงหลับลึก ตื่นมาจะมึนๆหน่อย
จริงค่ะ เคยเป็นเหมือนกัน ถ้างีบยาวไปตื่นมาเบลอเลย เดี๋ยวนี้บางที่อย่างญี่ปุ่นหรือบริษัทฝรั่งบางแห่ง เขาก็เริ่มมีห้องให้พนักงานงีบแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เริ่มเห็นความสำคัญกันมากขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน
ก็ดีนะคะ สมัยก่อนอาจจะดูแปลกๆ แต่เดี๋ยวนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องปกติไปละ แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะว่ามันมีงานวิจัยอีกด้านที่แบบ น่าสนใจมากจนทำให้เกิดคำถามเลยว่า เอ๊ะ ตกลงการงีบมันดีจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ อันนี้ที่นักวิจัยบางคนเขาเรียกว่า nap paradox ความขัดแย้งของการงีบ คือมันมีการศึกษาขนาดใหญ่หลายชิ้นเลย ที่พบความสัมพันธ์นะครับว่า คนที่งีบบ่อยๆ หรืองีบนานๆ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุมีแนวโน้มจะเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพบางอย่างสูงขึ้น
ปัญหาสุขภาพเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือว่าภาวะสมองเสื่อม แล้วก็อัตราการเสียชีวิตโดยรวมก็สูงขึ้นด้วยครับ
ค่ะ จริงเหรอคะ
ครับ แต่ต้องย้ำนะครับ ย้ำว่านี่เป็นแค่ความสัมพันธ์
อ๋อ แค่เกี่ยวข้องกัน
ใช่ครับ ไม่ได้หมายความว่าการงีบเป็นสาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดโรคพวกนี้ อาจจะมีปัจจัยอื่นซ่อนอยู่
เดี๋ยวค่ะ เริ่มงงแล้วตะกี้บอกมีประโยชน์ ตอนนี้บอกเสี่ยงโรค มันขัดกันมากๆเลยนะคะ มันจะไปเกี่ยวกับความดันสูงสมองเสื่อมได้ยังไง
ครับครับ มันมีคำอธิบายที่เป็นไปได้อยู่หลายทางครับ อย่างแรกเลยคือ การงีบที่มันบ่อยผิดปกติ หรืองีบนานผิดปกติเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่อาการหรือสัญญาณเตือน ว่าจริง ๆ แล้วร่างกายมีปัญหาอื่นซ่อนอยู่ เช่นกลางคืนนอนไม่ดี นอนไม่มีคุณภาพ อาจจะมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ หรือ sleep apnea ก็เลยทำให้ง่วงมากผิดปกติตอนกลางวัน หรืออาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของปัญหาทางสมองบางอย่างก็ได้ครับ
อ๋อ คือการงีบเป็นผลไม่ใช่เหตุ
ก็เป็นไปได้ทางหนึ่งครับ อีกสมมติฐานหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเรื่องการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย คือมีแนวคิดว่าการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นต้นตอของหลายโรคเลยนะ อาจทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็อยากงีบมากขึ้น ดังนั้นการงีบเนี่ยก็อาจเป็นแค่ตัวสะท้อนว่าร่างกายกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง มากกว่าจะเป็นตัวร้ายโดยตรง
การอักเสบ ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นคือ ตอนที่เราตื่นนอนไม่ว่าจะเช้าหรือบ่ายเนี่ย ร่างกายจะมีการกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก ทำให้ความดันชีพจรมันสูงขึ้นชั่วคราว ทีนี้การตื่นจากการงีบยาวๆบ่อยๆ ก็อาจจะไปเพิ่มภาระให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดได้ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังต้องการงานวิจัยเพิ่มเติมนะครับ เพื่อยืนยันสาเหตุที่แท้จริง
โอเค พอเข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ สรุปก็คือ การงีบมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อที่ต้องระวังจริง ๆ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลย
ถูกต้องครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนงีบ งีบแบบไหน นานแค่ไหน ถ้าจะให้สรุปข้อสังเกตสำคัญสำคัญนะครับ ก็คือ 1. ระยะเวลางีบสั้นๆ 10-20 นาที ดูจะโอเคสุด ได้ประโยชน์เรื่องความตื่นตัวแล้วก็ปลอดภัย 2. ช่วงเวลา ควรงีบช่วงบ่ายต้นๆ ไม่เกินบ่าย3บ่าย4โมงเย็น จะได้ไม่ไปกวนการนอนตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญเลย
3. สุขภาพและอายุ คือในคนหนุ่มสาวสุขภาพดี งีบสั้นๆ ก็ดูจะมีประโยชน์ แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุ แล้วอยู่ๆก็งีบบ่อยขึ้นมาก หรืองีบนานขึ้น อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าควรไปเช็คสุขภาพหาสาเหตุอื่นดูนะครับ 4. ประเภทการงีบ คือถ้าเรางีบเพราะชดเชยการอดนอนมา อันนี้ก็มีประโยชน์ แต่ถ้าต้องงีบเพราะป่วยไม่สบาย อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ สรุปง่ายๆ คือการงีบสั้นๆ 10-20 นาทีเนี่ย เป็นเครื่องมือที่ดีช่วยให้สดชื่น คิดงานได้ดีขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่เราหรือคนใกล้ตัว เริ่มงีบบ่อยผิดปกติ หรืองีบนานเกินไป โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้สูงอายุ มันอาจจะไม่ได้แปลว่าขี้เกียจหรือง่วงธรรมดาแต่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายว่ามีปัญหาสุขภาพบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่า เช่น เรื่องการอักเสบที่ว่า หรือว่าจริง ๆ แล้วคุณภาพการนอนตอนกลางคืนมันไม่ดีพอ
ใช่ครับ ดังนั้นการสังเกตลักษณะการงีบหลับของเรา หรือคนรอบข้างเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความเหนื่อยล้าธรรมดานะครับ แต่อาจเป็นเหมือนหน้าต่างบานเล็กๆ ที่ช่วยสะท้อนสุขภาพโดยรวมของเรา ได้ลึกซึ้งกว่าที่เราเคยคิดก็ได้นะครับ